เทศบาลเมืองเบตง มีพื้นที่ 78 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งสิ้น 25,961 คน ครัวเรือน 11,637 ครัวเรือน เทศบาลเมืองเบตง ร่วมรณรงค์การนำขยะทั่วไปมาใช้ประโยชน์ โดยประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมประดิษฐ์หมอนจากหลอดพลาสติกใช้แล้ว มอบให้กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มวัยทำงาน เพื่อลดอาการจากแผลกดทับ กิจกรรมประดิษฐ์ตุ๊กตาจากแก้วพลาสติกและเศษผ้าที่ใช้แล้ว กิจกรรมทำพัดและผ้าม่านจากหลอดพลาสติกใช้แล้ว กิจกรรมทำต่างหูและพวงกุญแจจากขวดน้ำดื่ม กิจกรรมรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก ลดใช้ภาชนะโฟม ลดโลกร้อน ตามร้านจำหน่ายอาหาร ร้านสะดวกซื้อ และในตลาดสด เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงการเกิดภาวะโลกร้อน และลดปริมาณขยะ เทศบาลเมืองเบตง ได้มีการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 4,020 ครัวเรือน มีการกำหนดเป้าหมายให้ทุกครัวเรือน สมัครเป็นอาสาท้องถิ่นรักโลก ให้ครบทุกครัวเรือนทั้งเขตเทศบาล จัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการขยะอินทรีย์ ลดโลกร้อน ห่างไกลโรค โดยรณรงค์ใน 28 ชุมชน ให้จัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อน ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย มีครัวเรือนที่จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนจำนวน 1,914 ครัวเรือน เทศบาลเมืองเบตงร่วมจัดตั้งธนาคารขยะชุมชน ณ ชุมชนภูติง มีสมาชิกทั้งสิ้น 280 คน ปริมาณขยะที่ขายได้จำนวน 501 กิโลกรัม รายได้รวม 3,414 บาท แต่งตั้งคณะกรรมการการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยระดับเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา คำสั่งเทศบาลเมืองเบตงที่ 1235/2565 ลงวันที่ 18 ตุลาคม 2565 โดยมีจุดประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการลดและคัดแยกขยะณแหล่งกำเนิด และจัดทำระบบการเก็บขยะและขนขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้หลักการ 3RS และหลักการประชารัฐ ข้อมูลปริมาณขยะมูลฝอยเฉลี่ยประมาณ 1,124 ตัน มีเส้นทางรถเก็บขนขยะมูลฝอย แบ่งเป็น 3 ช่วงเวลา คือ เวลา 7 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที และเวลา 21 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ในการทิ้งขยะมูลฝอยดังกล่าว ให้คัดแยกขยะมูลฝอยก่อนทิ้ง และมัดปากถุงให้แน่นด้วยเชือกก่อนนำมาทิ้ง การเก็บขยะอันตรายจะดำเนินการจัดเก็บทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ หรือวันที่ชุมชนกำหนด แล้วนำไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ การเก็บขยะชิ้นใหญ่ วัสดุก่อสร้าง และเฟอร์นิเจอร์ โดยจัดเก็บ 2 ช่วงเวลาคือ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา และเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เทศบาลเมืองเบตง ได้รับมอบหมายจากจังหวัดยะลา เป็นเจ้าภาพในการจัดการขยะมูลฝอย กลุ่มคลัสเตอร์ 2 โดยกำจัดขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่ง ซึ่งในปัจจุบันกำจัดขยะด้วยระบบการจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิง RDF และปุ๋ยอินทรีย์ ร่วมกับระบบฝังกลบ